Hei, Per. Hvordan går det med deg? Disse filmen er spesielt for deg. Hilsen.
น้องก็ตั้งใจมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะจะจะคุยกันว่าโอ้ยจะจัดตรงไหนดีอยากให้แฟนคลับสบายไม่อยากให้เขาร้อนเราแม่ปาก็จะเลือกแบบว่าโอ้ยตรงนี้ดีไหมอุ้ยไม่ดีพี่เอเดี๋ยวจะร้อนไปกลางวันอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งซึ่งสุดท้ายเราก็มาลงตัวที่นี่ซึ่งแบบว่าทำน้องและแม่เนี่ยอยากอยากทำให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยสบายแล้วก็ได้ทานอะไรอร่อยอร่อยเพราะว่าก็โอกาสแบบว่าไม่ได้ไม่ได้บ่อยมากที่จะเอ่อทำให้กับแฟนคลับเนาะอ่าน้องอวยพรเอ้ยไม่ใช่น้องขอบคุณพี่ๆเนาะ
<laughs> มีความสุขจังเลยค่ะ <laughs> ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่รักหนู um, oh yeah <laughs> มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะทุกครั้งที่ไปทำงานแล้วก็เห็นรอยยิ้มหรือว่าเห็นหน้าของพี่ๆทุกคนมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆค่ะแล้วหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าวันนี้มันตะขุกตะขักไม่ smooth เท่าไหร่รับรองว่าปีหน้าจะแบบมี organize จะสนุกกว่านี้แน่นอนค่ะก็ <laughs> หนูขอฝากฝากตัวหนูเองให้พี่ๆทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนรักหนูแบบนี้ตลอดไปเพราะว่าหนูก็รักทุกคนเท่ากันหมดเลยทุกคนทุกคน you are my number one นะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs> โอ้แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะวันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะทีนี้ได้เวลาที่ทุกทุกคนรอคอยทาน <laughs> ไม่ใช่ค่ะก็เอ่ออันนี้คือการคัดสรรจากแม่แล้วก็น้องที่แบบว่าเลือกอาหารให้ทุกคนได้ได้ทานนะฮะก็เอ่อ enjoy lunch ค่ะ <laughs> ตามสบาย
Bon appetit ค่ะ um <laughs> ก็ um โอเค thank you แล้วทานข้าวได้เลยนะคะ
Gratulerer med dagen, gratulerer med dagen, for du er super.
Nå er du ett år mer enn det du var i fjor på denne tiden. Nei og nei og nei og nei, hvor tiden flyr. Hvis du fortsetter slik, blir du over hundre år og får hatt og stokk og briller og gebiss. Gratulerer med dagen, gratulerer med dagen, gratulerer med dagen, gratulerer.
เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงกล่อมทุกคนนะคะ ทานข้าวกันให้อร่อยนะคะ ไม่ต้องรักที่ใจล้น ขออีกทีได้ไหมคะ วู้ ขึ้นมาเต้นกับพี่ไหม ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวานอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคนเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองให้ฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนเขา ก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญ บอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม พี่ๆไปตักข้าวกินเดี๋ยวนี้เลยค่ะ Not now. อยากจะเต้นกับพี่ไหม ลองด้วยกันนะคะ ขอแค่รักคนเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้อง รักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะที่ร้องเป็นเพื่อนหนู มีใครอยากร้องเพลงให้พี่ย่าฟังบ้างไหมคะ พี่พี่เตอร์อยากให้ทุกคนลงนั่งลงก่อนไหมคะ
เออใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องไปเลยไปนั่งกันเลย
ใช่ อะไรนะคะ พูดใหม่อีกทีสิคะ
พี่ร้อนมาก ไปนั่งกันให้หมดเลยนะคะ การแสดงจะเริ่มแล้วนะต่อบัดนี้ไป
มีใครที่ยังไม่ได้ตักข้าวยังคะพี่ๆตรงนี้ค่ะ โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอถึงใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมาเลี้ยวแลไหนอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลินก็เชิญเธอมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหง ใจเดี๋ยวก็คิดไปไกลเออ อยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอ
Med dagen, gratulerer med dagen, gratulerer med dagen, for du er super. Nå har du blitt et par-tre centimeter lengre enn i fjor, og nei og nei og nei, du vokser altfor fort. Hvis du fortsetter slik, blir du hundre meter høy og må sove i en låve for å få plass. Gratulerer med dagen, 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 for du er super. Gratulerer med dagen, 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 for du er super!
ตอนนี้เราเป่าเค้กหมดเลยทีเดียวได้ไหมคะ
Er jo at den er litt interessant.
เอาเค้กแกะดิ ไหนอะมีแล้วเหรอ
บังค่ะบังลง
Bon anniversaire, bon anniversaire, happy birthday to, happy birthday to you. Bon anniversaire, bon anniversaire, happy birthday to, happy birthday to you. Happy birthday to, happy birthday to you. Bon anniversaire, bon anniversaire, happy birthday to, happy birthday to you. Happy birthday to, happy birthday to you. Happy birthday to Bon anniversaire.